นี่นางลูกติดถูให้มันสะอาดกว่านี้ได้ไหม
ฟอล่าก็เอาขาลงก่อนสิ มันหนักพี่ถูไม่ถนัด
แหกตาดูหน่อยสิว่าพื้นน่ะมันสะอาดหรือยังมันยังสกปรกอยู่เลยแล้วฉันจะเอาลงได้ไง
สกปรกอะไรพี่ก็ถูให้หมดแล้วเนี่ย
ถูแล้วก็ถูอีกจนกว่าฉันจะพอใจ
ฟอล่าถ้าจะทำแบบเนี้ยก็มาถูเองเลยมา
แกกล้าดีไงไม่ยอมท่าใส่ฉันแถมสั่งฉันอีก
ทำไมฉันจะสั่งไม่ได้ ก็ในเมื่อเธออะเป็นคนทำพื้นเลอะเธอก็ต้องทำความสะอาดเองสิ
อีสนอ
เสียงดังอะไรกันน่ะ
คุณย่าสนุกเขาใช้ให้หนูถูพื้นนะคะ
นี่ นางสโหนมาใช้หลานฉันถูพื้นทำไม
ก็คุณย่าฟอล่าเขา
อย่ามาเรียกฉันว่าย่าฉันไม่ใช่ย่าของแก แกมันก็แค่ลูกติดของเมียลูกชายฉัน
คุณนายฟอล่าเขาเป็นคนทำพื้นสกปรกหนูก็แค่ให้เขาทำความสะอาดเอง
ทำไมหลานฉันต้องทำในเมื่อมันเป็นหน้าที่คนใช้อย่างแก หลานฉันจะทำสกปรกแค่ไหนก็ได้ แกมีหน้าที่เก็บกวาดก็ทำไปสิ ไปฟอล่าเราไปที่อื่นกัน ปล่อยให้คนรับใช้ มันทำความสะอาดตรงนี้ไป เก่งมากหลานย่า
แน่นอนสิคะคุณย่าสอนหนูทุกวันว่าอย่าไปย่าดีกับนางเด็กนั่นเดี๋ยวมันจะแย่งทุกอย่างที่เป็นของหนูไป
เก่งมากหลานย่า
เป็นไงบ้างลูก ชอบชุดที่พ่อเขาเลือกให้ไหม
นี่พ่อเลือกนานมากเลยนะกว่าจะได้ชุดเนี้ย
จริงเหรอคะ สวยค่ะ หนูชอบมาก
คุณพ่อคุณแม่
ฟอล่า พ่อกับแม่ซื้อไอติมไว้ให้ลูกด้วยนะ อยู่ในตู้เย็นนะลูก ฟอล่า ทำไมแย่งพี่เขาแบบนี้อ่ะ ของหนูอยู่ในตู้เย็นไง
เฮ้ย
ฟอล่าทำไมทำแบบนี้อ่ะ
แม่ซื้อชุดใหม่ให้นางสนมแต่ไม่ซื้อชุดให้หนูไม่เคยซื้อชุดให้เลย
ฟอล่าพูดดีๆนะสโหนเป็นพี่ของลูกนะ
มันไม่ใช่พี่ของหนูมันแค่ลูกติดของแม่ ขนาดพ่อแท้ๆของมันยังไม่สนใจมันเลย
ฟอล่า หยุดกริยาต่ำๆของลูกเดี๋ยวนี้ก่อนที่พ่อจะทนไม่ไหวนะ
ฟอล่า ทำไมหนูพูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะ แม่ไม่เคยสอนคำพูดพวกนี้นะ ขอโทษสโหนเขาเดี๋ยวนี้
หนูไม่ขอโทษ
ฟอล่า ขอโทษสโหนเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นพ่อจะลงโทษลูกนะพ่อจะนับหนึ่งถึงสามเท่านั้น หนึ่ง สอง
ฟอล่า
ฟอล่าหลานย่า ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะลูก ใครทำอะไรหนู
พ่อกับแม่เข้าข้างแต่นางสโหนไม่เข้าข้างหนูเลยอะค่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
แถมยังซื้อชุดใหม่ให้มันอีกแต่ไม่ซื้อชุดให้หนูค่ะ
นางไม่ไม่ เดี๋ยวย่าจัดการให้นะลูก ไม่เป็นไรนะ นี่เธอ ทำไมเธอมาต่อว่าฟอล่าหลานฉันฮะ
คุณแม่ต้องว่าค่ะฟอล่าทำตัวไม่น่ารัก
หลานฉันน่ะทำถูกแล้ว
แต่ว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะคะถึงจะคนละพ่อก็เถอะ
แต่ฉันไม่รับว่ามันเป็นหลาน หลานฉันมีคนเดียว คือฟอล่า
<laughs> นี่น่าแปลกใจนะคะที่คุณแม่พูดแบบนี้
เธอหมายความว่าไง
ก็ตอนที่หนูตั้งท้องฟอล่าแรกๆแม่เป็นคนบอกให้หนูไปเอาเด็กออกไม่ใช่หรอคะทำไมตอนนี้ถึงกลับมารักหลานเลยล่ะ หนูรู้นะคะ ที่แม่ให้หนูเก็บฟอล่าไว้อะเพราะแม่มีแผนจะให้หนูออกจากบ้าน
แผนบ้าแผนบออะไรของแกฮะ
แม่ก็จะใช้ฟอล่าเป็นเครื่องมือให้ฟอล่าแกล้งสโหนพอสโหนเขาทนไม่ไหวสโหนเขาก็จะขอให้หนูพาเขาออกจากบ้านหลังนี้ หนูพูดถูกใช่ไหมคะ นี่ถ้าแม่ยังไม่หยุดยุยงให้เด็กสองคนเขาเกลียดกันหนูจะไม่อยู่เฉยแล้วนะคะเรื่องนี้อ่ะต้องถึงหูของเสือ อ๋อ แล้วถ้าแม่จะขอฟอล่าไปเลี้ยงแล้วฟอล่าต้องมีนิสัยเหมือนแม่ หนูว่าหนูเลี้ยงเองดีกว่าค่ะฟอล่า
อย่ายุ่งกับหนู หนูอยากอยู่คนเดียว
ให้แม่นั่งด้วยนะฟอล่ารู้ไหมสโหนเขาน่าสงสารมากๆเลยนะลูก ที่พ่อเขาทิ้งไปอ่ะ มันเป็นความผิดแม่ แม่เลือกคนไม่ดี เลยทำให้สโหนเขาเป็นทุกข์ฟอล่าลองคิดดูนะถ้าวันหนึ่งคุณพ่อฟอล่าทิ้งไปอ่ะฟอล่าจะเสียใจแค่ไหน แถมอีกทั้งยังมีคนมาคอยซ้ำเติมฟอล่าอิจฉาสโหนที่แม่ซื้อเสื้อผ้าให้ แต่ฟอล่ารู้ไหมสโหนเขาก็อิจฉาฟอล่าที่ฟอล่ามีพ่อนะ
จริงๆแล้วที่หนู ทำอะไรกับสโหนเนี่ยหนูก็รู้สึกผิดนะคะ แต่ที่หนูต้องทำอ่ะเพราะหนูอยากให้คุณย่ารักหนูอย่างน้อยก็มีหนึ่งคนที่รักหนู
ฟอล่า พ่อกับแม่รักหนูมากๆนะ รักเท่าสโหนเลย ไม่มีใครมากกว่าใครเลยลูก
หนูอยากไปขอโทษสโหนค่ะ
ได้สิลูกไป
อย่าทำอะไรหนูนะคะ
คุณแม่ คุณแม่ ทำอะไรอะคะ
ฉันก็จะถอดชุดมันไง คนใช้อย่างมันไม่สมควรที่จะใส่ชุดสวยๆแบบนี้
สโหนไม่ใช่ลูกคนใช้นะคะ สโหนเป็นลูกของหนู
แต่มันไม่ใช่ลูกของเสือไง มันจะอยู่บ้านนี้ได้มันต้องเป็นคนใช้ของหลานฉันเท่านั้น
ทำไมสโหนจะไม่ใช่ลูกผมล่ะครับ ผมเพิ่งไปทำเรื่องรับรองบุตรบุญธรรมมา สโหนจะได้ไม่มีคนมารังแกอีก
เสือ ทำไมลูกถึงทำแบบนี้
ฮัลโหลเธอ ทำอะไรอยู่อ่ะเขากำลังกลับบ้านนะ
เพิ่งล้างจานเสร็จค่ะ
เด็กๆกินอะไรหรือยังเดี๋ยวเขาซื้อไปให้ทีเดียวเลย
อืม พิซซ่าก็ได้ค่ะ เด็กๆชอบทาน
โอเคครับ
นี่เธอ ทำไมเธอมาตอบว่าฟอล่าหลานฉันฮะ
ต้องว่าค่ะ ฟอล่าทำตัวไม่น่ารัก
หลานฉันน่ะทำถูกแล้ว หลานฉันมีคนเดียวคือฟอล่า
น่าแปลกใจนะคะที่คุณแม่พูดแบบนี้อะ ที่แม่ให้หนูเก็บฟอล่าไว้อะเพราะแม่มีแผนจะให้หนูออกจากบ้าน แม่ก็จะใช้ฟอล่าเป็นเครื่องมือ ให้ฟอล่าแกล้งสโหน พอสโหนเขาทนไม่ไหว สโหนเขาก็จะขอให้หนูพาเขาออกจากบ้านหลังนี้
เพราะไอ้หนังนี่ใช่ไหมมันสั่งให้ลูกทำอ่ะ
พอสักทีแล้วค่ะคุณย่าหนูทนกับพฤติกรรมแย่ๆของคุณย่าไม่ไหวแล้ว
ฟอล่าทำไมพูดแบบนี้ล่ะที่ฉันปล่อยให้แกเลี้ยงหลานไม่ถึงวันเนี่ยดูสิหลานฉันมีพฤติกรรมต่ำๆแบบนี้ซะละเธอกำลังทำร้ายลูกตัวเองอยู่นะ
คุณย่านั่นแหละค่ะที่ทำร้ายหนูหนูทำตัวต่ำๆแบบนี้ก็เพราะคุณย่า
หุบปากไปเลยฟอล่าเราเป็นเด็กจะไปรู้เรื่องอะไร
ทำไมหนูจะไม่รู้ว่าคุณย่าใช้หนูเป็นเครื่องมือเพื่อไล่แม่ออกจากบ้าน หนูได้ยินทั้งหมดแล้วที่แม่คุยกับคุณย่า
ใช่ ฉันเกลียดแม่แกแม่แกมันก็แค่แม่ไม้ลูกติดที่ลูกชายฉันน่ะตาต่ำไปคว้าเอามาทำเมีย ฉันหาผู้หญิงดีๆมาให้เลือกเยอะแยะมันก็ไม่เอา
แต่อย่างน้อยผู้หญิงแม่ไม้ลูกติดคนนี้ ก็เลี้ยงลูกผมอย่างดีเป็นแม่ที่ดี ไม่ได้สอนให้ทำตัวต่ำๆเหมือนแม่นะครับ
ไอ้เสือ แกกล้าพูดแบบนี้กับฉันได้ไงฉันเป็นแม่แกนะ
ก็เหมือนที่แม่สอนลูกผมไงครับ
เออ งั้นก็เชิญให้พวกแกอยู่เป็นครอบครัวแห่งซวยไปเถอะฉันทนอยู่กับแกไม่ไหวแล้ว
แม่จะไปไหน
ฉันจะไปอยู่บ้านต่างจังหวัดถ้าแกไม่เลิกกับเมนเนี่ยฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
ดีค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้อ่ะมันไม่ใช่บ้านของเสือ แต่มันเป็นบ้านของหนู แม่ออกไปอ่ะถูกต้องแล้วค่ะ ลูกๆหนูเขาจะได้ไม่ผิดใจกันอีก
ผมขอโทษนะแม่ไม้ที่พาแม่มาอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันก็ขอโทษนะคะที่ไล่แม่คุณไปแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรผมเข้าใจ ให้แม่ผมมาไปอยู่ต่างจังหวัดดีแล้ว ที่นั่นญาติๆอยู่กันเยอะ เดี๋ยวค่อยกลับไปหาแกบ่อยๆก็ได้ครับ
ฟอล่าขอโทษนะ ที่ทำตัวไม่ดีใส่ตั้งหลายอ่ะ
ไม่เป็นไร
งั้นต่อไปฟอล่าจะเรียกพี่สโหนว่าพี่นะ
อืม
แม่ดีใจนะที่เห็นพวกลูกสองคนรักกันน่ะ
และต่อไปนี้พวกหนูก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ จะไม่มีใครรังแกพวกหนูแล้ว พ่อจะเป็นคนปกป้องพวกหนูเอง
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ไปกอดกันหน่อยไป พี่น้องอะ
โอ้น่ารัก